สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ FA Cup อังกฤษรอบที่ สี่ หรือ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายก็ปรากฏว่าแบล็กเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านถล่มเร็กซ์แฮมไป สี่หนึ่ง ฮะ วันนี้ทีมเยือนนำไปก่อนจากแอนดี้แคนนอนฮะ ก่อนที่แบล็กเบิร์นซัดทีเดียว สี่ ลูกรวดจากแซมมี่สโมดิตเหมา สอง ตามด้วยแซมกาลาเกอร์ แล้วก็ซอนเดย์ทอนสตัดครับ ทำให้แบล็กเบิร์นก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ไปเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด มาดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ เกม replay อีก ห้า คู่นะฮะ คือวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ก็จะมีคนที่เจอกับเชฟเวนพรีมัสพบลีด แล้วก็ซาอุตันเจอกับวัตฟอร์ด คือวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสที่ แปด กุมภาพันธ์มีนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับบริสตอลซิตี้ แล้วก็วิลล่าเจอกับเชลซี ข้ามไปที่ฝั่งสเปนฮะ ลาลิก้านัดที่ ยี่สิบสอง คืนมันเดย์ไนท์ก็ปรากฏว่าเกตาเฟ่เปิดบ้านเอาชนะกรานาดาไป สองศูนย์ ได้ประตูจากเมสันกรีนวูดแล้วก็บอค่ามอยโล นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยเกตาเฟ่ยังอยู่ที่ สิบ แต่ว่าเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า คะแนน ส่วนกรานาดาก็ยังหลังรองบวยครับ อันดับที่ สิบเก้า มี สิบเอ็ด คะแนนเหมือนเดิม และโปรแกรมนัดต่อไปช่วงกลางสัปดาห์นี้นัดตกค้าง สาม คู่นะฮะ คือวันพุธนี้ก็จะมีบาร์ซ่าเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าแล้วก็แอตมาดริดเจอกับราโยบาเยกาโน ส่วนคืนวันพฤหัสมีเกตาเฟ่ก็จะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริด ขยับไปที่ฝั่งอิตาลีนะฮะ กัลโชนัดที่ ยี่สิบสอง เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าซาแลนิตาน่าก็เปิดบ้านแพ้กับโรม่าไป หนึ่งสอง ทีมเยือนได้ประตูจากจุดโทษของเปาโลดิเบล่าแล้วก็ลอเรนโซเปเยกินีฮะ ส่วนเจ้าบ้านได้หนึ่งประตูจากกริกอริส คาสตานอส นั่นเลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยโรม่าตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ ห้า ฮะ เก็บเพิ่มเป็น สามสิบห้า คะแนน ส่วนซาแลนิตาน่าก็ยังรั้งอันดับสุดท้ายของตารางอันดับที่ ยี่สิบ ฮะ มี สิบสอง คะแนนเหมือนเดิม และเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ ยี่สิบสาม นะ คือวันศุกร์นี้ก็จะมีเลเช่เปิดบ้านเจอกับฟิเรนติน่า เสาร์หน้า สาม กุมภาพันธ์ เอมโปลีเปิดบ้านเจอเจนัว อูเดเซ่พบมอนซา โฟซิโนเน่เปิดบ้านเจอเอซีมิลาน แล้วก็โบโลญญาจะพบกับซาโซโล วันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์มีโตริโนเจอซาแลนิตาน่า นาโปลีพบเวโรนา อาตาลันตาเปิดบ้านเจอลาซิโอ แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์อินเตอร์เจอยูเวนตุสครับ กลับปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์วันจันทร์หน้านู้นฮะ ก็โรม่าเปิดบ้านเจอกับไกยาลี